ครับผมมาเจอ SCN จากสาขามหาชัยนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถตัวนี้ Cab LDA แต่งแบบหล่อๆเลยหล่อๆอย่างนี้ ใช้งบเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับมีสเกิร์ต sporty นะครับสเกิร์ตตัว sporty ล้อแม็ก นี่ เป็น TE 37 นะครับ ตัวนี้ใส่ยาง Bridgestone ด้วยครับ แต่งสเกิร์ตรอบคันให้ไปเลย แบบนี้เลย จุจุโปจุจุแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูตัวรถก่อน เดี๋ยวบอกให้ว่าใช้เงินเท่าไหร่ท้ายคลิปนะครับ โอเค มาดูภายในกัน ภายในตัวนี้จะมีจอมาให้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น LDA ไฟโปรเจคเตอร์ จัดให้เลย วัดบูธ ตัวนี้แบบรอๆเป็นยังไง เป็นยังไง ไม่มีอีกแล้วนะครับ มาสายแต่งหล่อไม่ควรพลาดนี่เลย สเกิร์ตรอบคันเนี่ยเราตัดดำแดงเลย จัดให้แบบหล่อๆกันไปเลยมา อันนี้นะ จะบอกอย่างนี้เลย LDA Cab LDA Cab LDA นะครับ ตัวนี้เราจัดโปรโมชั่นดาวเพียง 39,000 บาทนะครับ ออกรถได้เลย จัดของแถมไปแบบนี้เลย จุๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ลูกค้าใดสนใจทักไลน์มา ทัก ID มา หรือ ทักใต้คอมเมนต์มานะครับ ซื้อได้ทั่วประเทศ ออกรถได้ทั่วประเทศ จัดส่งให้ทั่วประเทศ แล้วพบกัน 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 ใหม่คันหน้า